น่ายังไม่ได้ถ่าย โอเค ถ่ายแล้ว
เมื่อกี้แค่นี้พอ
อะไรนะ
นี่ก็เหมือนกัน
โอเค วันนี้ก็วันที่ห้ามามาเที่ยวทะเลบางแสน อยู่ริมตลิ่งของทะเลนะครับ ก็สุดสายหูสายตานู่นยาวไปนู่น อยู่ไกลๆนู่นไงคอย ถ่ายอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น กล้องวิดีโอ กับ ไมค์อยู่ตรงนี้ไกล พอใส่แว่นตานี่มันจะเย็นตาสีส้มๆ
อีดอกเขียนเพราะว่ามันก็แดง
ดูชัดขึ้นมาอันนี้ก็ชัดอันนี้ก็ชัด
เรามาป้องกันเอาเนี่ยแดง
โอเค ค่าโต๊ะค่าอันนี้เขา เขาก็คิดอยู่อะไร
การอยากเห็นหน้า
ฮะ แม่
โจร โจร
อะไร
ถ้าเป็นกันละคนละเหมือนกัน จะลงไปแช่
เขาไปดู ไปดูเขาตกปลาก่อนนะ เฮ้ยคนตกปลาไปแล้ว คนตกปลาก็ไปแล้ว มีคนหาปลาหรือเปล่า
น้ำมันขึ้น ไปไหน ไปหา
น้ำมัน
ต้องไปบันไดตรงนู้น
น้ำมันขึ้นหรือมันลง
หนูว่า มันยังไม่ค่อยลง
น้ำทะเลครับ ก็ว่าน้ำขึ้นน้ำลง ว่าน้ำทะเล ชายหาด เขากั้นแดดให้นั่งเต็นท์กัน นะครับ ก็มาตรงนี้ ลูกๆเขาเดินมา เที่ยวทะเลเหรอ นี่ที่ลงไปล้างมือล้างอะไรได้ มันลงไปล้างมือล้างอะไรได้ ทำไมน้ำทะเลมันเป็นน้ำทะเลทำไมไม่เห็นมันนี่ล่ะ ทำไมไม่เป็นสีฟ้าเหรอ หืม นู่นหาดทางโน้นคนเยอะ ทะเล เนี่ยล่ะ แสงสว่างจ้าเลย มาเที่ยวทะเล ทะเลกว้างไกล ต้องมาทางนี้ย้อนแสงมาทางนี้ ตามตลิ่ง มีต้นมะพร้าวเต็มเลยครับ บนอยู่บนตลิ่งชายหาด ของทะเลบางแสนนะครับ ก็มาทางนี้มีคนเข้ามาเที่ยวมานั่งพักผ่อนกัน อ่ากางเต็นท์ให้บริการ กางเต็นท์ให้นั่งกัน นะครับ ทุกคนใครสนใจก็มาเที่ยว บางแสนได้เลย นี่มีคนตกปลา ต้องมาดูว่าเขาตกปลาได้อะไร มีคนตกปลาอยู่นะครับ อืม คนตกปลา ก็มาดูตรงนี้นะครับตกปลา เขาวิทปลากันจุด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  นี่ก็มาดูครับตกปลา ตกปลาได้ไหมครับเนี่ย ปลาอะไรเอ่ย ปลาตัวใหญ่ไหมโอ้อันนี้เหรอตัวล่อปลา อ๋อ เป็นเหยื่อหรือว่ายังไง ได้ อ๋อ เขาไม่ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ
ปลาพวกนี้มันตัวไม่ค่อยใหญ่
อ๋อมีแต่ตัวเล็กๆแต่แพงเหรอ เนี่ยเนี่ย ต้องมาดูครับ ปลาพันแพงนะตัวเล็กๆนี่เขาว่าเตือนเดียววิทย์ได้ตัวเล็กๆมันกินอร่อยมั้งเนี่ย เนาะเหมือนกับปลา
โลละ
ชื่อปลา
โลละร้อยแปดสิบ
ดูละร้อยแปดสิบโอ้โหดูดิ
ยังไม่ได้ทำนะ
ปลาปลา
ถ้าทำแล้วโลสองร้อย
ปลามันตัวยาวนะเขาเรียกปลาอะไรนะ ไม่ไม่รู้จักชื่อเนาะ
เห็ดโคน ปลาโทนปลาโทน
ปลาโทน
เห็ดโคน
เห็ดโคนเห็ดโคน เออน่ากินมันตัวใสๆเนาะ
โอ้ไม่เคยเห็น
เนี่ยปลานี่ถ้าได้ตัวใหญ่ๆไม่เคยได้ตัวใหญ่เนาะไม่ได้แต่ตัวเล็ก
มันตัวเท่านี้แหละ มันมี เกือบเท่าแขนนี้
ๆมันมันอยู่ที่มันอยู่ที่อาหารเราจะเอาไซส์ใหญ่หรือว่าไซส์เล็กอย่างนี้ได้ตัวใหญ่นะไหม
ตัวใหญ่อยู่กลางทะเล
<coughs> อ๋อ ตัวใหญ่มันไม่มาเนาะมาแต่ตัวเล็กๆที่ริมหาด แต่เป็นน้ำไม่ไม่ค่อยสีฟ้าเนาะเขาเป็นน้ำน้ำ น้ำทะเล บางแสนก็เป็นที่ชายหาด ทะเล นี่ เบี่ยงไป เบ็ดลำเล็กๆเล็กๆสายยาวๆ โอ้ตกนานไหมครับนี่เป็นชั่วโมงเลยเหรอ ตกทั้งวัน
ทั้งวันแล้วขึ้นมา
<laughs> เอาเพิ่งมา นี่ก็จับภาพ ถ่ายเอา ตกปลา เขาไม่ได้ห้ามเนาะ ห้ามเหรอ <laughs> อ๋อตาย แต่แม่น้ำกว้างนี่ไม่น่าจะห้ามเนาะ ถ้าตกปลาตัวเล็ก เป็นแม่น้ำกว้างนี่ไม่น่าจะห้ามหรอก ไม่ได้ตกเล็กตัวใหญ่ตกตัวเล็กๆนี่ได้ตัวเล็กๆเห็นไหม ตัวเล็กๆกินอร่อยอร่อยกินกับข้าวเหนียวจิ้ม เอาไปหมกเนาะ เอาไปหมกเอาไปหมก หมกจิ้มข้าวเหนียวอร่อย <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากมาก็ มาตกเบ็ดตกอะไรก็ได้นะครับ ถ้า
อันนี้เราใช้ลูกพุ่งปลอมตกไม่ได้หรอครับ
เล็กๆน้อยๆ
ไอ้ไอ้ลูกพุ่งปลอมที่มันเหมือนเราตีก็คือหนอนปลอม
มันแล้วแต่คนเอาเบ็ดมาเปล่าเบ็ดถ้าถ้ามันดวงใหญ่ก็ใช้เหยื่อใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ก็จะกินตัวเล็ก ก็ได้นะ เที่ยวชายหาด นู่นคนลงเล่นน้ำทางนู้นไอ้
มันหาดเลย
ตรงนั้นเป็นเป็นชายหาดอันนี้เป็นตลิ่ง
เป็นเขื่อนไปเลย
แล้วก็ไปลง ถ่ายไปนะ ตรงนี้ก็มีไฟมีไฟแผงโซลาร์เซลล์ เขาตั้งไว้ ไฟส่องสว่างให้เล่นชายหาดกันแล้วชายหาดก็ลงไปข้างล่างนี่ก็เล่นได้ ก็มี มีทะเลยาวกว้างไกลนะน้ำลึก อยู่ไกลหูไกลตามีภูเขาด้วย อันนี้ก็ มีแผงโซลาร์เซลล์ตามเส้นถนนหนทาง ตรงเนี้ย แล้วก็ได้อยู่ตกปลาเอาเบ็ดมาตกเล่น เขาก็ห้ามแต่เรามา ลอยมาตกปลาเล่น <coughs> ก็พอได้กิน
กลางคืนก็มีคนตก
อืมกลางคืนก็ได้กลางวันก็แดดจะมี เขาเล่นกันนะ นู่นเขาเล่นน้ำกันอยู่ เล่นน้ำอยู่ไกลๆ ก็ ยาวไปยาวไปสุดซอยเลย ยาวไปเรื่อยๆแล้วคนมีมาเที่ยวนี้ก็อยู่ห่างๆกันคนไม่ค่อยเยอะแถวนี้ก็มีที่จอดรถเยอะ ถ้าอยู่ตรงหัวหัวก็ที่จอดรถเยอะ แต่ท้ายๆไม่ค่อยมี มีคนมาลงเล่นน้ำกัน ถ้าใครอยากเล่นน้ำก็ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ อ่าก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับผมทุกคนใครอยากสนใจมาเที่ยวชายหาดหรือตลิ่ง ของหาดบางแสนก็มาได้เลยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ